ยนต์ Honda นะครับ Accord นะครับ ตัวนี้เป็นตาเพชรนะครับ
มีอาการเกี่ยวกับระบบเกียร์ครับ
<coughs> ครับผม
แล้วก็ไปช่าง เขาก็บอกว่าเกียร์เข้าไม่ได้ตอนเช้า
ครับ
เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนเกียร์เลยไปยกที่ที่เชียงกงมา พอเปลี่ยนเสร็จแล้ว
ครับ
ก็มีอาการกระตุกตอนใส่เกียร์ตอนมันก็ไม่
ครับ
smooth
ครับ
นะครับก็ก็เลยมาหาอาจารย์นะครับ
ครับตอนนี้นะครับเรามาทดสอบรถยนต์กันนะครับกับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับสำหรับรถยนต์ Honda นะครับ Accord นะครับตัวนี้เป็นตาเพชรนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้าของรถกันนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ครับรบกวนขอชื่อนิดนึงครับพี่
ชื่อสุเมธครับ
เดินทางมาจาก
สมุทรปราการ
รถยนต์คันนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับรถยนต์มีอาการเป็นอย่างไรนะครับทำไมถึงต้องมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ
ก็ตอนแรกมีมีอาการเกี่ยวกับระบบเกียร์ครับ แล้วก็ไปช่างช่างแรกไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับที่ที่แถวแถวบ้าน
ครับผม ครับไม่เอ่ยชื่อครับไม่เอ่ยชื่อ
เขาก็บอกว่าเกียร์ มันเข้าไม่ได้ตอนเช้า
ครับ
เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนเกียร์
ต้องยกเกียร์
ยกเกียร์ใช่
ครับ
ก็เลยไปยกเกียร์ที่ที่ที่เชียงกงมา
ยกเกียร์เชียงกงนะครับเป็นเกียร์มือสอง
แล้ว มือสองครับ
ครับผมจากเชียงกงมาเปลี่ยน
พอเปลี่ยนเสร็จแล้ว
ครับ
ก็มีอาการกระตุกตอนใส่เกียร์ตอนอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
มันก็ไม่ smooth
ครับ
นะครับก็ก็เลยมาหาอาจารย์นะครับ
ก็เลยมา
ใช่ครับ
ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับถึงมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งหลังจากเปลี่ยนเกียร์
อ๋อนานครับนานเป็นเป็นปีอะครับเพราะว่าผมรถคันนี้เป็นจอด จอดส่วนใหญ่ใช้รถคันอื่นใช่ครับ
อืมจอดเป็นส่วนใหญ่ ครับ
พอมีเวลาว่างก็เลยมาหาครับ
น้ำมันเกียร์ใสมากสำหรับคันนี้
ครับ
นะครับที่เรา ดึงขึ้นมาดูกันนะครับก็ที่เหลือก็เป็นการดูแลระบบ
ครับผม
นะครับวันเห็นขั้นตอนการดูแลระบบของทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งไหมฮะวันนี้
โอ้เยี่ยมเลยครับ ช่วยกันลุมทำเลยครับ
ลุมทำ
<laughs> ลุมทำ
ต้องบอกว่าลุมเลยนะฮะ
ลุมทำครับ
นะครับอาการเกียร์กระตุกที่เกิดขึ้นณเวลานี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ smooth แล้วครับดีมากๆเลยครับ รอบเริ่มก็นิ่งปกติเลยครับ
แตกต่าง
แตกต่างแตกต่างกับตอนมาแน่นอนครับ
นะครับ
ตอนแรกก็มีสวิงมีอะไรด้วยตอนนี้ก็หายแล้ว
เดิน รอบ
ปกติ
<coughs> รอบค่อนข้างดี
เราค่อนข้างดีครับ
รอบค่อนข้างดีนะครับ
ดีเลยครับ
<coughs> รอบเครื่องยนต์นะฮะค่อนข้างดี นะครับถ้าเกิดว่าอันนี้คือคาเกียร์ด้วย
ครับ
นี่คือคาเกียร์ด้วยนะครับ <coughs> ลดอาการสั่น
ใช่ครับ
แนะนำรถเกียร์ออโต้นะครับเวลาจอดติดไฟแดง
ครับ
เข้าเกียร์ว่างครับ
เข้าจะว่างใช่ไหมครับ
เข้าเกียร์ว่างครับ
อืม
เพราะว่าขณะที่เราค้างเกียร์ D เนี่ยอาการดิ้นเนี่ย คือระบบคลัตช์กับชุดจับเนี่ยมันก็จะจับกันไปด้วย
ครับ
นะครับ มันก็จะมีอาการจับปล่อยนะครับซึ่งเป็นอาการต้าน
ครับ
มาเลยตื้อตื้อตื้อไปอย่างเงี้ยจะทำให้ระบบคลัตช์เนี่ยเสียหายไวขึ้น
ครับผม
แรงดันของ torque นะครับ ก็จะเสียหายไวขึ้น
อ๋อ
O-ring นะครับ ก็ต้องเบ่งมากขึ้น เพื่อต้านทานแรงดัน
ครับ
ของในระบบเกียร์
อืม
นะครับ อันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่ใช้เกียร์ออโต้นะครับ
ครับผม
สาวๆเลยต้องบอกสาวๆ สาวๆขับรถเกียร์ออโต้ค้างเกียร์ตลอดนะครับ ติดไฟแดง
อืม
นะครับ ต้องปรับมาที่เกียร์ D นะครับแล้วก็ดึงเบรกมือไว้นะครับ
ได้ครับ
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับผม
ก็ฝากไว้ส่วน
ขอบคุณมากเลย
ตรงนี้ด้วย
ครับ
นะครับ รถยนต์ที่เกิดปัญหานะครับ ในอาการกระตุกกระชากนะครับ มีทั้งสองส่วนนะครับ ทั้งส่วนแรกก็คือส่วนของเครื่องยนต์ ส่วนที่สองก็คือส่วนของเกียร์
ครับ
นะครับ การดูแลเครื่องยนต์ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์มีอาการกระตุกกระชาก หรือว่าเดินไม่ smooth รอบเครื่องตก
ครับ
นะครับ ก็นั่นก็จะส่งผลให้ระบบเกียร์ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพด้วย
อ๋อครับผม
นะครับการตรวจสอบของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ เราต้องทำงานทั้งส่วนของเครื่อง และส่วนของเกียร์ไปพร้อมๆกัน
ได้ครับ
นะครับ สารเสริมประสิทธิภาพที่ใส่เข้าไปในรถ Honda คันนี้นะครับ ก็ครบทุกตัวเลย
ใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้ขับขี่ smooth ขึ้น
smooth เลยครับ
ฝากถึงคนที่ใช้รุ่นนี้หน่อย
ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใช้เวลามานานแล้วนะครับหลายปีมาแล้วเพราะฉะนั้น
เก้าสิบ
เก้าสามตัวนี้เก้าสาม
ตอนนี้เก้าสามนะ
<laughs> ตัวนี้เก้าสามครับ
ไม่ยุคอยู่ในยุคเก้าสิบนะ
เป็นเก้าศูนย์
<laughs> อ่าครับผม
ก็ก็เอ่อถ้ารักรถรุ่นนี้นะครับก็ดูแลรักษามันนิดนึงนะครับแต่ถ้ามีปัญหาอะไรที่ไม่ไม่ลงตัวนะครับมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้เลยครับ
ครับ โอ้ครับผมขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ชัวร์ครับ ครับผม
รักรถมากน้อยแค่ไหนนะครับ สีรถยังต้อง wrap ด้วยตัวเอง
รับเองครับ <laughs> ครับผม
ไม่ธรรมดานะครับ รถ Accord คันนี้ wrap wrap สีเองนะฮะ
รับสีเองครับ
โอ้แบบไม่ยอมให้ช่างทำให้เลย
<laughs>
นะครับ ถือว่าเราก็ทำได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้ได้นะครับก็ฝากนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพนะครับของใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็สามารถเข้าไปที่ ไลน์ แอดนะครับของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับอยากพูดคุยกับอาจารย์ใหญ่นะครับ สามารถเข้าไปที่ Facebook นะครับธงชัยเจริญสุขนะครับหรือเพจสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับนำรถเข้ามาแนะนำนะครับนำรถเข้ามาก่อนแปดโมงเช้านะครับ เพื่อจะจัดทีมช่างนะครับ เข้าไปดูแลรถนะครับ เพื่อจะให้ท่านกลับบ้านภายในวันเดียวนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับ เดินทางมามากกว่า สองร้อยกิโล
ครับผม
นะครับ มาเพื่อยิ้มยิ้มกลับบ้าน
ใช่ครับ
นะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้เราต้องลาไปก่อนพร้อมส่ง Honda Accord กลับบ้านครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ